อนนะครับ ทักทายสวัสดีพี่น้อง ทุกคนทุกท่านครับผม มาแล้วครับมาแล้ว ทักทายกันก่อน ขอบคุณท่านที่นั่งรอกันอยู่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขทางด้านแอปแดงแป๊บหนึ่งก่อนเด้อ สวัสดียามดึกค่ำคืนวันเสาร์ ทำไมกลายกลายเป็นการแคปหน้าจอ
อยู่เมืองใหญ่หนาวแสงไฟหนาวแอร์หนาวคน
แคปหน้าจอ
อยู่บ้านนาหนาวฟ้าหนาวฝน
เดี๋ยวจะออกจากการแคป
หนาวคิดถึงคนรักที่จากไกล คอยรักกลับมาชะเง้อมองฟ้ามองเดือนเดียวได้ คืนนี้ดวงดาวห่างหายเล่นเอาหัวใจเงาไรคนเคียง รัก
เดี๋ยวออกจากหน้าจอแคปหน้าจอของแอปแดงก่อนนะครับ
เอ่ย อย่าละเลย ลืมคนบ้านป่าแสงเดือนที่อยู่บนฟ้า โปรดส่องแสงมาให้ข้ามองเมีย อย่าให้แสงไฟส่องแสงแทนใจรักข้าเหลือเพียง ความมืดที่ไร้คนเคียงเหลือเสียงหัวใจร้องไห้ถามหา รักแท้ อย่ามีแค่ถามรักจากฟ้า ไม่ขอสวรรค์มีตาขอแค่เวลาคนมีหัวใจ
ผิดพลาดทางเทคนิค
ให้รักคงอยู่
นิดนึงขออภัยพี่น้องด้วยเด้อ
ผู้ดินยานา
พี่น้องทาง
พงไพร
แอปแดงสิทธิพร Channel Official นะครับ
คนสัตว์ได้อยู่อาศัย
ขอแก้ไขแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
พึ่งพาน้ำใจของกันและกัน ดังรักของข้าที่จากบ้านนามาอยู่เมืองไฟ อะไรอะไรเปลี่ยนไป ขอให้หัวใจอย่าได้แปรผัน ให้รักซื่อตรง มันคงเป็นนิจนิรันดร์ ฟังเพลงหนาวจากสวรรค์ในเมืองไฟฝันวันหนาว เงาเงา
พี่น้องทางแอปแดงคงจะงงว่าเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับแก้ไขนิดนึงก่อนนะครับ จะออกจากหน้าแคทนะครับ
ดังรักของข้าที่จากบ้านนามาอยู่เมืองไฟ อะไรอะไรเปลี่ยนไป ขอให้หัวใจอย่าได้แปรผัน ให้รักซื่อตรง มันคงเป็นนิจนิรันดร์
ฟังเพลงหนาวจากสวรรค์
ฟังเพลงหนาวจากสวรรค์ ในเมืองไฟ
ในเมืองไฟฝัน วันหนาว
วันหนาว เหงาเหงา
เหงาเหงา สวัสดีแมวเป้า แมวเป้าเมืองเสลภูมิสวัสดี ว่า stream สดดาวคนบ่มือนี่ฮ่าฮ่า หนุ่มเสลภูมิ แมวเป้าแห่งเมืองร้อยเกิน สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวขอเช็คระบบทาง YouTube แป๊บหนึ่งนะครับรู้สึกว่าผมจะไป เข้าระบบแคปหน้าจอไปนะฮะ ก็เลยจะออกจากแคปหน้าจอออกไม่ได้พี่น้อง <laughs> ถ้าออกไม่ได้ก็คงจะลงจาก stream สดแล้วเข้าใหม่ใช่ไหมอ่า ไม่ต้องห่วงครับฝีมือ ฝีมือการ stream สดของเราไม่ต้องห่วงครับ เออพี่น้องเอ๋ย วันนี้ก็อยู่กับ อาจารย์หนุ่มเช่นเคยนะครับ อาจารย์หนุ่มคนเก่านะครับ
หนุ่มน้อยหมีแพนด้า
อ่าหนุ่มน้อยหมีแพนด้า อืมอัปโหลด ติดตั้ง Windows ใหม่นะครับให้กับทีมงาน เอส ที พี Studio นะครับ ติดตั้งมาแล้วประมาณสองอาทิตย์ยังไม่จบเลย <laughs> เออสงสัย อาจารย์หนุ่มมันจะจบวันไหนสงสัยปีหน้า <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับเพื่อนคนนอนดึกทุกคนนะครับพี่น้องแฟนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ยังแก้ไขไม่ได้นะครับผมกลายเป็น ผมไปแคปหน้าจอพี่น้องนะฮะ ไปกดผิดนะฮะตอนเข้า stream ครั้งแรกเลยนะฮะ จะออกจาก stream ไปยังไงอะลง stream ก่อนไหมลงก่อนเนาะเข้าใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะอย่างนั้นมัน รู้สึกว่าผมจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะ